ครับมาชมการ เดินน้ำยานะครับมาเดินน้ำยาต่อกันอีก ชุดหนึ่งนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะ คนที่ไม่ได้เป็นช่างก็ดูได้นะครับ คนที่เป็น คนเลี่ยมนะ เอามาชมเอามา ทำให้ชมนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะไม่มีหลักวิชาการอะไรทั้งนั้นนะ มีแต่หลักวิชาหากินนะครับ ก็ หัวใจสำคัญของ การเลี่ยมพระอีกอันหนึ่งคือความสะอาดนี่แหละครับ ความสะอาดนะครับ สะอาดคือขี้ฝุ่นขี้อะไร ไม่มีนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ อันนี้เลี่ยมบาท หลวงพ่อนก บาทหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะครับ ก็ทำไปนะครับทำไปเรื่อยๆ ดูเพลินๆนะดูเพลินๆนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะครับ ดูกันเพลินๆ ผมใช้เนี่ยนะครับใบมีด2ใบนะครับ ผมใช้ใบมีด2ใบ ก็นั่งอย่างเงี้ยครับ เลี่ยมพระก็ดีนะครับดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ได้ออกไปไหน อันนี้ขวดอันนี้เป็นขวดกาวร้อนนะแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นน้ำยาประสานโดยตรงนะครับไม่ใช่กาวนะครับ ก็เดินครับ เดินปกติธรรมดานี่แหละครับ พวกนี้เดินรอบเดียวจบนะครับเดินรอบเดียวจบ ง่ายๆ <coughs> คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เนี่ย เดินไป รอบเดียวจบครับเนี่ยนะครับ เรียบร้อยหนึ่งองค์นะครับก็เอาตั้งรอไว้ ที่จะทำฝาหลังนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นวงกลมนะครับวงกลม เอ้ย หล่นหล่น ก็ฉีด ล้างกระจก ตอนที่ผม กดฝาเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างผมล้างทีเดียวครับ ล้างทีเดียวคือตอนที่เดินน้ำยานะครับ ล้างทีเดียวเลย คือจากที่สังเกตว่าถ้าเราล้างก่อนแล้วไปลนไฟบางทีมันชอบแตกนะครับมันชอบแตก เพราะว่าอะคริลิกมันก็น่าจะมีน้ำยาเคลือบไว้อยู่นะครับ ผมคิดเอาเองนะ จากการสังเกตนะครับ ถ้าวงกลมเงี้ยธรรมดาเงี้ยผมก็เลี่ยมอยู่ที่100นะครับ ราคาก็เลี่ยมอยู่ที่100ถ้ารูปทรงพิเศษก็ว่ากันไป ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ขาประจำนะเอามาทีก็เป็น10นะครับ ดูกันเพลินๆนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะครับดูสนุกๆนะครับ แต่ก่อน <coughs> สมัยก่อนผมก็เคยสงสัยว่าเขาทำยังไง ทำไมน้ำมันไม่เข้านะครับ ตอนนี้หายสงสัยแล้วครับ เพราะน้ำยาตัวนี้แหละมันประสานอะคริลิกมันให้ อะคริลิกติดกันมันก็เลยน้ำยาน้ำก็เลยไม่เข้านะครับ วันหนึ่งก็เลี่ยม ไม่ต่ำกว่า10แล้วครับแต่ละวันนะครับ เกิน10อยู่แล้วครับวันหนึ่งวันหนึ่ง ส่วนมากคนชอบเอามาตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆเขาก็จะเอางานเอาอะไรมา เราก็นั่งทำ ไปเรื่อยๆไม่มีงานนั่งรอนะ งานนั่งรอเนี่ยผมไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าไม่สะดวก มีทุกวันนะครับที่คนเอามาแล้วไม่ได้เลี่ยมนี่มีทุกวันนะ อย่างน้อย1คนเป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะว่า ต้องการด่วนนะครับ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามก็ทำให้ไม่ได้นะครับ เหตุผลของคนที่ต้องการด่วนๆก็ มีอยู่ประมาณ3อย่างนะครับที่จะได้ยินอยู่ตลอดคือ1จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดครับอันนี้ประมาณ 80% นะครับจะพูดคำนี้นะครับ2อยู่ไกลนะครับอยู่ไกล นะครับ2อยู่ไกล3นี่คือจะไม่พูดอะไรนะครับ ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไรนะครับแต่ก็ดูออกเราก็ดูออกครับ หลักๆที่ได้ยินก็มี2คำนี่แหละครับอยู่ไกลกับว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดวันนี้ก็มีคนหนึ่งมาตอนเช้านะ ก็จะไปต่างจังหวัดครับ จะไปต่างจังหวัดก็ชินแล้วครับผมก็ชินนะครับในการนี้ก็เราไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน ถ้า <coughs> รอไม่ได้ก็จำเป็นนะครับเพราะว่า เราก็ทำได้แค่นี้ครับ เราทำได้แค่นี้นะผมไม่ได้ฝืนตัวเองนะครับ เอาที่ทำได้ เพราะว่าบางทีการ มารอมาเฝ้ากันบางทีมันก็ กดดันนะครับกดดัน ผมทำค่อนข้างจะช้านะครับ ค่อนข้างจะทำงานช้านะครับ คือทำไปบางทีก็พักไปนะครับ อันนี้เรียกว่าการเดินน้ำยานะครับการเดินน้ำยาประสานนะ ก็เดินฝาหน้าก่อนนะครับ 90% ก็ต้องเดินฝาหน้าก่อนมีแค่งานบางอย่างเท่านั้นนะครับที่เดินฝาหลังก่อนก็มีเหมือนกันนะ แต่เป็นส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อย ก็เดินทั้งหน้าก่อน ที่จริงมันก็สนุกดีอยู่นะครับการเดินน้ำยาการทำงานพวกนี้ มันก็เพลินนะครับมันก็เพลินดีนะ ฝึกสมาธิฝึกสติได้ดีเหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้องค์เล็ก อันนี้ก็ องค์เล็กๆอันนี้เขาเรียกไปให้เด็กนะแต่เด็กเขาชอบกัดนะครับบางทีเด็กก็ชอบกัด ชอบกัดแล้วมันก็หลุดนะครับหลุดก็เอามาทำใหม่ แกนที่ใช้นี่3 มิลนะครับผมใช้แกน3 มิลนะครับโดยส่วนมาก ก็จะเป็นแกน3 มิลนะครับ2 มิลก็มีบ้างนิดหน่อยแล้วแต่สภาพงานนะครับแล้วแต่สภาพงานไม่ได้ตายตัวอะไร งาน3 มิลมันก็จะ ดูแข็งแรงนะครับดูแข็งแรงแต่ถ้าบางคนที่เขาชอบแบบมันไม่หนามากเราก็ต้องใช้2 มิลนะครับ หัวใจสำคัญ หลักๆเลยนะครับเลี่ยมพระก็คือ1อย่าให้น้ำมันเข้าครับ2อย่าให้มันหลุดแกนนะครับ ส่วนเรื่องความใสอันนั้นเป็นเรื่องรองนะ เป็นเรื่องรองครับ เราทำแค่ให้มันสะอาด แค่ให้มันสะอาดนะครับ มันยังไงมันก็ใสครับทำให้มันสะอาดนะครับ สะอาดแล้วมันก็จะใสของมันเอง เพราะว่าจริงๆแล้วความใสมันก็อยู่ได้ไม่นานนะพูดถึงว่านะครับ ถ้าจะเอาตามตรงนะ ความใสมันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เราไปห้อยคอสัก 2 วัน 3 วันมันก็ขุ่นแล้วครับ มันก็ไม่ใสแล้วมันก็จะใสอยู่กับช่างนี่แหละครับสวยนะครับสวยใส แต่เอาไปห้อยแล้วมันก็ไม่ใสแล้วครับ เราก็เน้นว่า1น้ำไม่เข้านะครับ2มันไม่หลุดแกนมันไม่หลุดนะครับ3ก็คือรูปทรงเอาพอดูได้นะครับพอสวยนะครับรูปทรงก็ตามลักษณะพระนะครับ พระทรงไหนแล้วก็ทำไปตามทรงพระนะครับง่ายสุดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าช่าง ที่เขาทำพระเขาคิดมาให้เราแล้วเรามีหน้าที่แค่ทำตามนั้นนะครับ รูปทรงสวยงามน้ำไม่เข้านะครับ แล้วก็ไม่หลุดแกนอันนี้คือหัวใจหลักนะครับส่วนความใสก็เป็นเรื่องรองลงมานะครับ เอาให้มันสะอาด เอาแค่ว่ามันสะอาด นะครับ ตอนฝึกใหม่ๆก็ยากนะครับยาก แต่พอเราคล่องแล้วมันก็เพลินนะครับเดินน้ำยาเนี่ยเพลินนะ ผมชอบนะครับขั้นตอนนี้มันก็ ฝึกสมาธิฝึกสติเราได้ดีเหมือนกันนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ผมใช้ผ้า2อย่างเช็ด ผ้าอันแรกเนี่ยเช็ดน้ำให้มันแห้งนะครับอันที่2ก็เช็ดให้มัน ไม่มีขี้ฝุ่นนะครับ เสื้อตาห่านซื้อมาใหม่ๆก็เอามาเช็ดนะครับเอามาเช็ด อันนี้ผมเดิน7องค์นะครับ7องค์ผมจะเดินดูให้ผมจะเดิน น้ำยา ให้ดูทั้งหมดนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ดูไปเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับผมก็ดีกว่า เห็นคนเดียวนะ เผื่อว่ามีใครอยากจะเห็นนะครับ เบื้องหลังการทำงานว่า พระที่เลี่ยมมาแต่ละองค์เนี่ยเขาทำยังไงนะครับ เราก็ ดูไป เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ ดูเพลินๆนะครับดูเพลินๆอย่าไปคิดอะไรเยอะ มันอาชีพใครอาชีพมันนะครับความถนัดของคนเรามันไม่เหมือนกัน ใครชอบยังไงก็ทำแบบนั้นนะครับ ถ้าเราทำคล่องแล้วเหมือนทำเล่นนะครับ เหมือนว่าไม่มีอะไรนะ แต่ถ้านึกถึงสมัยตอนที่เลี่ยมใหม่ๆโอ้โห มหากาพย์เลยครับ เหมือนว่ามันยากไปหมดนะ เหมือนว่ายากไปทุกอย่างนะครับ พอเราคล่องแล้วมันก็ง่ายนะครับมันก็ง่าย ผมก็ส่วนมากผมจะนัดคนมาเอาพระเนี่ย ผมจะนัดช่วง ตอนเย็นๆนะครับ หลัง5 โมงเย็น <coughs> จนถึง3 ทุ่มนะหรือบางทีบางคนเลิกงานดึก ถ้ามาเกินเวลาก็โทรมาหาผมนะครับโทรมาเพราะว่า ผมนอนดึกอยู่แล้วนะ นอน 4-5 ทุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมา เรียกมาบอกได้หรือว่าโทรมาแจ้งได้นะครับว่า จะมาเอาตอนไหน ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องกลัว ชัวร์แน่นอนนะครับชัวร์แน่นอน ถามว่า เลี่ยมพระมาเนี่ยเคยพลาดเคยอะไรไหมก็เคยนะครับเคย เราเลี่ยมมาตั้งหลายปีนะครับถ้าบอกว่าไม่เคยพลาดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคนไม่เคยพลาดก็น่าจะเลี่ยมได้2 วันกันนั่นแหละครับ มันมีหมดนะครับปัญหามีหมด จะเลี่ยมพระหลักร้อยพระหลักล้านพระหลักแสน หลักล้านนี่ผมยังไม่เคยเลี่ยมนะครับเคยเลี่ยมแต่พระหลักแสนนะครับ ค่าเลี่ยมมันก็เท่ากัน100นะครับ มันก็100มันเท่ากันนะครับ อันนี้คือความ มันก็แปลกนะครับ เวลาพระราคาแพงๆเราต้องได้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังมากนะ แต่ว่าค่าเลี่ยมก็เท่ากันกับพระหลักสิบนั่นแหละครับ ถามว่าเลี่ยมแบบไหน เลี่ยมพระอะไรที่สบายก็คือเลี่ยมพระทั่วๆไปนะครับสบายครับ พระถูกๆเนี่ยชอบนะครับ เพราะว่าได้ตังค์เท่ากันนะ แต่ถ้าเลี่ยมพระที่ราคาแพงๆเนี่ยเรากดดันนะครับ กดดัน กลัวว่าหนึ่งกลัวพระจะสูญหายสอง กลัวว่าพระจะชำรุดในขณะที่ทำนะครับ บางทีมันก็กลัวไปหมดนะครับ การเลี่ยมพระราคาแพงๆนะครับ <coughs> สู้เราเลี่ยมพระหลักสิบหลักร้อยไม่ได้นะครับ สบาย ไม่ต้องกดดันอะไร นะครับบางทียิ่งกดดันยิ่งผิดนะครับ ก็เคยเลี่ยมมาหมดแล้วครับพระทองคำพระ ทุกอย่างแล้วครับทุกเนื้อแล้วครับ ไม่ใช่แค่เลี่ยมแต่พระนะครับเลี่ยมไป เรื่อยเปื่อยครับอะไรก็เลี่ยมนะ เลี่ยมหมดนะครับอะไรที่สามารถจะเลี่ยมได้ ก็เลี่ยม แต่ผมนี่จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกกับตะกรุดยาวๆนะครับ ตะกรุดที่ยาวๆนะ ผมจะ ถ้ายาวถึง 4-5 นิ้วส่วนมากผมจะไม่ได้เลี่ยมนะครับผมก็จะบอกไปว่า ผมทำไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะไม่ถูกกับตะกรุดยาวครับ แต่ถ้าเป็นตะกรุดสั้นตะกรุดอะไรธรรมดาก็ได้หมดนะครับ อะไรที่ยาวๆนี่จะ เป็นไม้เบื่อไม่เมากับผมเหลือเกิน ทำออกมาแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนการพับหลังพับอะไรผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำพวกขอบทองกรอบทองกรอบเงินอะไรต่างๆนี่พับเนี่ยไม่ได้ทำนะครับ ทำแต่เข้าตลับนะไม่มีปัญหานะครับทำเข้าได้ ส่วนงานเลนก็ เป็นเลนบางนะครับผมซึ่งทำก็คือที่ไม่หนามากแกนไม่เกิน6มิลนะครับ แกนไม่เกิน 5-6 มิลอันนั้นผมทำอยู่แต่ถ้าหากว่าหนามากก็ไม่ได้ทำนะครับ หน้ากากก็ทำนะครับหน้ากากนี่ทำทุกแบบ ส่วน เลี่ยมที่เป็นลายธงชาติอันนั้นผมไม่ได้ทำกันนะครับลายธงชาติผมก็ไม่ได้ทำนะครับ จะทำแล้วมันไม่ค่อย work ฝีมือเราไม่ถึงมั้งครับ ผมเลี่ยมมานี่ก็5-6 ปีนะครับ6 ปีนะครับที่เลี่ยมมา คือก่อนหน้าก็เลี่ยมแบบไม่ได้มีร้านไม่ได้มีอะไรนะ2 ปีนะครับ เลี่ยมไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เลี่ยมผ้าตัวเองเลี่ยมอะไรเนี่ย นะครับ ตอนที่หัดเลี่ยมก็อยากจะเลี่ยมเอาไว้เลี่ยมผ้าตัวเองคิดแค่นั้นแหละครับ แต่ตอนนี้คือไม่มีเวลาเลี่ยมผ้าตัวเองนะครับตอนนี้ไม่มีเวลาเลี่ยมเลยนะครับ นานๆทีค่อยมีเวลาเลี่ยมผ้าตัวเองทีหนึ่ง ส่วนมากงานมันก็เต็มทุกวันแหละครับ งานเต็มทุกวัน ไม่รู้ไปกี่นาทีแล้วนะครับ อาจจะนานนะครับคลิปนี้อาจจะนาน10 กว่านาทีได้แล้วมั้ง ในองค์หนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าจะ ถามว่าใช้เวลาระยะเวลาในการทำจริงๆนี่เท่าไหร่ผมตีว่า ตีสักไม่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณ40 <coughs> ตีว่า40 นาที นะครับแต่ว่าในแต่ละขั้นตอนมันก็มีการรอนะครับมันก็มีการรอ น้ำยาแห้งรอโอ้หลายอย่างนะครับมันหลายขั้นตอนอยู่นะครับ หลายขั้นตอนนะการเลี่ยมผ้าเนี่ยก็ไม่ได้ว่าง่ายหรือว่ายากจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามันก็หลายขั้นตอน แล้วแต่ช่างนะครับ แล้วแต่ช่างว่า ถนัดแบบไหนนะครับ ถนัดทำแบบไหน บางคนก็ทำไวนะครับก็ต้องยอมรับนะ ทำไวมากเลยครับ งานหน้าร้านแล้วรับนั่งรอเนี่ยสุดยอดผมทำไม่ได้นะครับ มัน ถ้าให้คนมานั่งเฝ้าเหมือนกับว่าเรา ทำผิดอะไรก็ไม่รู้จะต้องมานั่งเฝ้ากันเงี้ย ก็เลยไม่ได้รับงานนั่งรอนะครับ สมัยก่อนเนี่ยบางคนไม่ใช่รอธรรมดานะครับมานั่งใช้เรียกว่าหัวเข่าชด หัวเข่าชิดกันเลยนะครับอย่างนั้นก็มีนะตอนใหม่ๆแรกๆนะครับ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในการทำงานเลยนะ ก็ดูอย่างนี้แหล้วครับดูแบบดูในคลิปดูในอันนี้ดีกว่านะเราจะได้ เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยครับไม่ได้ปิดบังอะไรก็อย่างนี้แหละครับคือการทำงานจริงนะครับ การทำงานจริง คลิปผมทุกอันไม่มีการตัดต่อนะครับผิดก็คือผิดนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ไม่มีการใส่สีตีไข่อะไรทั้งนั้นนะครับทำแบบไหนเป็นแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับ เหมือนกับดูสดนะครับเหมือนกับดูสด องค์เล็กๆอันเนี้ยบางคนเข้าใจว่ามันถูกนะครับเวลาเลี่ยมที่จริงแล้วองค์เล็กเนี่ยยิ่งเลี่ยมยากนะครับ องค์เล็กๆเนี่ย เลี่ยมยากนะ มันไปยากตอนไหนครับตอนแต่งครับ เพราะว่ามันจับยากครับมันจับยาก ขัดทีเนี่ยกลัวพระจะกระเด็นหนี ต้องดูดีๆนะครับ คือเล็กมากก็แพงนะครับใหญ่มากก็แพงนะครับเลี่ยมพระเนี่ย ขนาดก็มีส่วนสำคัญนะครับ ส่วนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์มันไม่ได้แพงอะไรหรอก ที่ว่าที่ราคาที่เขา ตีราคาไม่เหมือนกันนะมันอยู่ที่ความยากง่ายนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าราคาของนะครับ ราคาของไม่กี่ตังค์หรอกครับ ชุดนี้เป็นของหลวงพ่อนก วัดเขาบางเหยนะครับ เป็นขาประจำ มี 2-3 คนนะครับ มี3 คน มาทีก็หลายองค์นะครับ เลี่ยมกันมาเป็น 2-3 ปีแล้วครับ หลวงพ่อนกออกรุ่นใหม่มาเขาก็จะมาเลี่ยมตลอดนะครับ สบายๆนะครับเลี่ยมพระนี่สบายๆนะครับสบายๆไม่ต้อง อันนี้ก็ผมก็นั่งอยู่คนเดียวนั่งคุยอยู่คนเดียวนี่แหละครับ นั่งคุยนั่งพูดอยู่คนเดียว ไม่ได้มีใครมานั่งเฝ้านะครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าช่างนะครับให้ช่างมีทำงานได้สะดวก ท่านก็ถึงเวลาก็มารับนะครับสบายๆ วันหนึ่งถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเลี่ยมได้เยอะไหม เลี่ยมได้เยอะไหมเนี่ยก็ประมาณสัก15 องค์นะครับ ประมาณสัก15 องค์นะครับ ส่วนมากผมก็ไม่ได้ทำเกินนั้นนะ คืองานจะเยอะขนาดไหนเราก็นัดเอานะครับนัดเอาแล้วเราก็ทำอยู่ประมาณนี้แล้วครับ15 องค์15 องค์ ก็คิดเอานะครับ องค์ละ100ขึ้นไปนะครับ 1,500 2,000 นะโดยประมาณนะครับ ก็พอได้นะครับก็พอได้ งานก็ ไม่ถือว่าหนักนะ คือทำ มันไม่เชิงว่าเป็นงานอะไรมากมายนะครับในความรู้สึกนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะทำเพราะว่าผมไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับ ทำเกี่ยวกับพระเครื่องอะไรต่างๆด้วย ทำควบคู่กันไปหลายอย่างนะครับหลายอย่าง ครบวงจร ครบวงจรนะครับ เกี่ยวกับการเลี่ยมพระ ก็สนุกดีนะครับสนุกดีนะพูดถึงว่า ก็ลองดูนะครับใครที่อยากจะเป็นช่าง ลองฝึกดูครับ ลองฝึกดู คนที่เรียนเลี่ยมพระเนี่ย10 คนเป็นได้ไม่เกิน2 คนแล้วครับ ผมสอนคนนี้ก็มาหลายคนนะ สอนคนมาหลายคนนะแต่ว่าที่มาทำอาชีพเลี่ยมพระจริงๆยังไม่มีสักคนเลยนะครับยังไม่มีสักคนเลย ส่วนมากก็ไปไม่ถึงฝั่งนะครับ หรือว่าเขาอาจจะมีงานอย่างอื่นก็ไม่รู้นะครับ คือ มันใช้ระยะเวลาในการฝึกไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าระยะในเวลาในการพิสูจน์ตัวเองนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานะ การพิสูจน์ตัวเองคือการพิสูจน์ความเชื่อมั่นของคนนะครับที่เขาจะเอาพระมาเลี่ยมนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาพิสูจน์นะครับ ว่าเขาจะเชื่อมั่นเราตอนไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ ความซื่อสัตย์นะครับ ฝีมืออย่างเดียวไม่ได้นะ เลี่ยมพระนี่มีความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็เรื่องของอัธยาศัยไมตรีนะครับ จะต้องดีอะครับต้องดีให้ความเชื่อมั่นของคนเกิดขึ้น เขาถึงจะกล้าเอาพระมาไว้กับเรานะครับไม่งั้นเขาไม่กล้าเอาไว้นะครับ ก็ใช้เวลาตรงนี้ทุกคนนะครับ ต้องมีระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับ อันนี้จบไปแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ7 องค์นะ7 องค์ผมเดินหน้าหลังเรียบร้อยนะครับต่อจากนี้ไปผมก็จะเอาไปแช่น้ำนะครับเอาไปแช่น้ำตอนเย็นๆผมก็จะตัดแล้วก็แต่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ คงจะนำเสนอแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมจะทยอย อัพไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ